แต่ว่าปีนี้
สวัสดีครับผม
ซุ่มต้นนี้ใหญ่ ยังต้นนี้
พ้อกันตอนเช้าๆ ครับมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่ง
มันมีหลายสูตร
วิธีปลูกทุเรียนครับนี่ หรือว่าใส่ระบบน้ำเพิ่นใส่แนวใดครับ ของคุณพี่เพิ่นครับนี่
ตั้งแต่ตอนลงผมลงกิ่งข้าง
นี่ครับ ต้นเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ ต้นนี้ได้ประมาณ 2 ปีว่าติ ประมาณ 2 ปีครับ ก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่
ตัวนี้มันสูงเนาะ มันหวิดเจ้าของ มันขึ้นไปแต่งบ่ได้
โอ้
มันขึ้นไปแต่งบ่ได้ บ่ได้เอาบันไดมาก็เลยบ่ได้แต่ง
จากเมืองอยู่เรือนเพาะชำของเพิ่น
ครับ
ก็เลยพากันบุกมาเมืองจากสถาน
แม่นครับ
สถานที่ปลูกของเพิ่นจริงเลย
ก็เลยมาเบิ่งแบบต้นตำรับเลยนี่
ครับผม
อันนั้นเพิ่นอยู่เขตบ้านหยังก่อ บ้าน
ตัวนี้ซำตะลมครับ
ซำตะลม
บ้านซำตะลม
ซำตาลม
อันนี้เป็นทุเรียนจักปีก่อ
ตัวนี้ 2 ปีครับ
2 ปีครับ
นี่ 2 ปี
เป็นทุเรียน ครับผม เป็นทุเรียนบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยปานใดนะ
อัน พันธุ์หมอนทองเลยเนาะ
โอ้ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยว่าติ
พันธุ์หมอนทองครับ แต่ว่าระบบน้ำเฮาก็ต่อเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ ตัวนี้มันสิเป็น 4 คูณ 4 สลับพันธุ์ป่า
เจ้าแนะนำเพิ่นได้ว่าเป็นกิ่งหยังนี่
ตัวนี้เป็นกิ่งข้างครับ เห็นบ่นี่ นี่ กิ่งนี่สิเป็นกิ่งข้าง แต่ว่าสูง
นี่อัน
สูงขึ้นไปมันสิเป็นกระโดงคือเก่า
เป็นหยังเพิ่นคือได้ผูกอันอ่อนตอนอันเตี้ยนไว้เนี่ย
ตัวนี้คือสิ
ใส่ลูกเหม็น กันไล่แมลง
แต่ว่ามันเบิดไปแล้ว
อ๋อ
มันสิบ่ค่อยได้ฉีดยา
เฮาใส่ลูกเหม็น โอ้ บ่ให้แมลงมาอันนี้แม่นบ่
แม่น
โอ้ นี่ครับวิธีครับวิธี
บางเจ้าผมเห็นเพิ่นเอาอันขวดน้ำนี่มาห้อยใส่ง่ามันเพื่อ
อ๋อ
โอ้
แนะนำแน่ บอกแน่
แต่งกิ่ง นี่เขาสิให้กิ่งมันเอียงจังซี่
อ๋อ
เอาขวดน้ำก็ได้ แต่ว่าขวดน้ำมันถืกลมมันยังปลิว แต่ว่าคันที่ดีนั่นไม้ไผ่ตีแล้วก็เชือกดึง นี่ผมก็บ่มีเวลามาเฮ็ดนะ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เราก็มันก็ตอบขึ้นจังซี่นะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ ที่ว่า
เว้าให้ฟังนำแน่เด้อ เว้าแน่ให้ฟัง
กิ่งจังซี่ คันกิ่งมันเอียงจังซี่
ที่ว่าไปจันทบุรีที่เพิ่นว่า
เพิ่นแต่ง
จ้างเอาเสือกฟางมาผูกแม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นสิมาผูกนี่แหละ เข้า
ตอกหลัก
เข้าต้นมันนี่ล่ะ
ตอกหลักแล้วก็ดึงลงเลยบ่
แม่นครับ
โอ้
ดึงลงจังซี่นี่ ให้มันเอียงจังซี่ ให้แม่นมันสั้นจังซี่ ให้แม่นมันสั้นจังซี่เนาะ ให้มันสั้น 45 จังซี่ มันสิฉีก
โอ้ นี่แหละครับ ต้นเพิ่น
แต่ว่าคันมันเป็นท้องช้าง
2 ปีก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่
มันสิเป็นเชื้อรา
อ๋อ
เอ้า
มันต้องให้มันเอียงประมาณนี้นะครับ
นี่บ่าวเมืองศรีมานี่
แต่ว่า
อัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ห่างของเพิ่นตัวใดก่อนนี้นะ ตัวนี้
8 คูณ 4 8 คูณ 4 พันธุ์ป่าครับ มันสิซ้ำ 8 คูณ 8
ห่าง 8 กว้าง 4
แม่นครับ
นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งนี่ สลับพันธุ์ป่านะครับ ตัวนี้
พันธุ์ป่ามันสิมีได้ค่าซ้ำ 8 คูณ
เอ้า
8
เดี๋ยวเจ้า
หนามันหน่อยครับ
เจ้าปลูกที่แรกเจ้าบ่ได้เฮ็ดอันนั้นแม่นบ่ เฮ็ดอันเป็น
บ่ได้เฮ็ดคูครับ
บ่ได้เฮ็ดเลยแม่นบ่
บ่ได้ยกโคก
คือมาปลูกเอาเลยแม่นบ่นี่
การยกคูคือป้องกันบ่ให้น้ำท่วม
โอ้
อยู่นี่บ่เคย จากประวัติศาสตร์ที่เกิดมาที่เห็นที่จำความได้บ่เคยเห็นน้ำท่วมครับ
โอ้
บ่เคยเห็นน้ำท่วม
แต่ว่า แต่ว่าต้นบักฮุ่งเนี่ยมาปลูกแซมซื่อๆแม่นบ่
ก็แต่กี้มันเลี้ยง บกฮุงนี่เป็นค่าไฟเนาะ
อ๋อ
เป็นรายได้รายวัน
ไม่นานเราเพิ่นได้ปลูกแบบหลากหลาย
โอ
มันบ่แม่น้แต่งามตัวเดียวนะครับทุเรียนเพิ่นมามึงเขามาใกล้ๆบ่าวบางสี
เอ้
ปาดบ่ฮู้เป็นแต่หวานกรอบ
ย
ตัวนี้เป็นบกฮุงรุ่นสองแล้วครับ
บ่
เออ
ผมปลูกบกฮุงอันกิ่งมันจอดกันแล้วผมยังเอาบกทุเรียนมาลง
แม่นเอาถิ่มเลยบ่หรือจังไดหรือว่ามันโลนถิ่มนี่
ก็ช่วงเมื่อกี้มันบ่มีราคาเนาะก็เลยได้ปล่อยถิ่ม
บ่
เออ
อย่ามึงอย่า
มันขายบ่ได้เฮาก็บ่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า
เพิ่นบ่มีเวลามาแต่งกิ่งเอา
เออ
ขวดน้ำนมคือเพิ่นว่านะครับเด้อมันสิเป็นแบบท้องสร้างขึ้นแล้วว่านะ ไผที่ปลูกแล้วก็อย่าละเลยนะครับเด้อให้เอาใจใส่กับทุเรียนนะครับเด้อ
ก็ ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดครับถ้ามีเวลาก็เฮ็ดนี่ให้มันเป็น
ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดให้กิ่งมัน
อืม
ให้มัน
ตากมันงามนะครับ
ให้กิ่งมันตากออกนะ
บ่ให้มันมีพวกโรคแมลงไปอาศัยได้
จักไร่จักไร่อยู่นี่4ไร่บ่
ตัวนี้สี่ไร่ครับ
อันนี้ตัดยอดแม่นบ่นี่
4 ไร่ครับ
บ่ได้ตัดครับแต่กี้เครือมันขึ้น
อ
อ๋อืคือมันเกิดเรื่อง
ม
เครือมันขึ้นผมดึงมันหัก
มันหัก โอ้โหก็เป็นผลดีเนาะ
<laughs> มันก็เห็นว่ามันขึ้นใหม่นี่
นี่บ่าวมึง
มันขึ้นใหม่
โอ
สีเขามามือไกลๆนี่มา
แต่กี้มันหักเพียงนี้เลย
้
นี่ เครือมันสิมักพันแน่อยู่เด้อครับเด้อคันไผบ่ใจใส่นี่
แต่กี้นี่เครือบกตำลึงนี่
อ
เครือบกตำลึงมันืขึ้นที่นี่มันขึ้นมาผมก็มาดึงเนาะมาดึงว่าสิว่าออก
ม
อืม
มันพันหักให้หักนี่มันก็ขึ้นมาใหม่
เอียงก็อีกจักปีก็สิเอาหน่วยได้แบบนี้
ปีนี้มันมีต้นที่มันใหญ่ปีนี้แหละผมสิเอา นี่กิ่งนี่ผมสิเอา
ให้ ใส่พาไปเบิ่งแหน่พาไปเบิ่งแหน่
กิ่งประมาณนี้
อันฟังพุ่นของไผกับของ
ของพี่สาว
บ่โอ
ของพี่สาวเพิ่นปลูกระยะห่างใส่บุญหน่อยเนาะ
้
ต้นนั้นก็4 คูณ 4มั้งน่ะ
เพิ่นเอาหน่วยนี่ไปเทื่อนน่ะ
แต่ว่าเพิ่นได้เก็บหน่วยนั่นบ่
ปีที่สองแล้ว
เอาเพิ่น
เนี่ยครับ
เอาหน่วยปีที่สองแล้ว
ปีที่สามเหรอ ปีที่สามของการเอาหน่วย
ไปเดี๋ยวพาแฟนคลับไปเบิ่งดู
ปีแรกบ่เอา
ไปพาไปเบิ่งแหน่ โอ้ยมันก็ถ้าไปมีพื้นที่นะครับเด้อบนเดือแต่ดินแดงเนาะ
เนาะ
ดินทรายก็ปลูกได้เด้อครับพี่น้อง
คุณพี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคูนดินยากเลยครับเพิ่นปลูกเลยว่าซั่นครับนี่
ก็คันน้ำบ่ท่วมบ่ต้องพูดครับ
โอ้ ป๊าดโธ่
ตอนนี้ปีที่สองปีที่สามของการเอาหน่วย
นี่นะครับเด้อรถผมมาส้มสวนมื้อนี้ครับ
พู้น
บริการด้วย Honda Smile ครับติดพ่วง้
เอ ย
สมัยตะกี้ไปตะกี้สมัยนี้รอเลย
แม่นแม่นแม่นโอ้ยผู้สาวหลายคน
สุดยอดเลยครับนี่ล่ะรถนำทีมคุณพี่เพิ่นพามาครับมื้อนี้
แม่น
อ่า
นี่เพิ่นสิเอาหน่วยแล้ว
โอ้ยข้าก็ได้
สิเอาหน่วยอีกรอบนึงแล้ว
ต้นนี้
ที่ก็ปลูกซื้อจากเจ้าไปในคันเขาได้รุ่นนี้นะ
ต้นนี้คือสิหลายปีเนาะครับเนาะ
เรียกมาเชียร์เลยนะ
ทุเรียนตัวนี้นี่6 ปีเพิ่นเอาหน่วยตั้งแต่3 ปีครึ่ง
โอ้
นี่คือมันชิดแล้วนะนี่คือผมว่าทีผม เพราะว่าแต่กี้ว่าแต่มันสิ ตายไปหลายกว่านี้
ปกตินี่เหงามันจะรัดแบบนี้ธรรมดาแมันบ่ มันจะเป็นของมันธรรมดา แล้วมันเกี่ยวกันบ่ที่ว่าปลูกทุเรียนต้องหันหาแสงหาหยังสินะ
ก็ให้แม่กิ่งขางเกี่ยวครับ
ต้องหันไปทางแสง
แม่นครับหันหาหันใบมันนี่หันหน้าใบสีดำๆมันนี่ หาทางตะเวนออก
โอ้
โอ้ วิธี ถ้ามันบิดแล้วมันสิตายเพิ่นว่าแม่นอยู่บ่
บ่ตายครับ คันบิดมันก็จะเป็นของผมเห็นบ่
ไหน
คันบิดมันก็จะแตกเป็นทรงพุ่มคือเก่า
อ๋อ สัตว์
นี่เด้เบิ่งง่ายๆนี่ ต้นนั้นก็ได้นั่น กิ่งขางยังมาแตกเป็นพุ่มอยู่นะ นั่นครับต้นนั้น เห็นบ่ แต่ว่าก็แตกแล้วแม่นบ่
แตก แตกแล้ว
ต้นที่มันเห็นชัดเจนเป็นต้นนี้
แล้วพี่มาเบิ่งสิเอามาเบิ่งต้น
โอ้ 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 โอ้
นี่ก็กิ่งหางเบิดแล้ว
เออ โอ้ย เพิ่นไว้หน่วยหลายไปเนาะปีแรก ต้นละ
โอ้ ปีแรกต้นละห้าหน่วย ว่าปีนี้มันปีที่สามแล้วนี่
บ่
ถ้าแม่นเอาอีกปีนี้ปีที่สี่
เอามึงโบราณมึง
โอ้
หนาวเขา
บ่แม่นธรรมดาได้ครับนี่ สวนทุเรียนเพิ่นนี่บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ช่วงนี้เพิ่นต้องบำรุงใบบำรุงอันนี้น้ำอย่างคักเนาะ
กิ่งขางเห็นได้ชัดเจนนี่แม่นบ่ นี่ขางแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่ขางขึ้นมานี่แม่นกระโดงแม่นบ่ ถ้าบ่มีหยังงำมันสิแตกมันกระโดง แต่กี้มันมีต้นบักฮุ่งงำ แต่กี้ผมปลูกบักฮุ่งสลับไว้สี่ทิศนะ
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่า
ปลูกบักฮุ่งต้นเฮาขานี่ แต่ว่าบัดของเพิ่นยังมึงต้นตอนนี้ก็หมาก
ตัวนี้มันเป็นบักฮุ่ง มันเป็นบักฮุ่งรุ่นสอง มันหล่นลงมาแล้วมันขึ้น ผมขาบ่เบิดนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้มาสัมผัสของจริงแล้วครับ ของแท้เลยครับนี่ อุ้ย
เนี่ยเป็นหน่วยนี่มาเที่ยวได้บ่นี่
มา มาครับ เพิ่นผมว่าเพิ่นให้กินฟรีเลย
ว้าย มาแล้วนี่
ชิมฟรี
มา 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 มา
เรียกเพิ่นขาย
เพราะว่า
อันเพิ่นมี
ร้านกาแฟนำครับ
เพิ่นมีชื่อสวนบ่คะนี่
วินกับวาครับตัวนี้
วินกับวา
แม่นครับ สวนลูกสาว อันชื่อลูกชายกับลูกสาวเพิ่น
โอ้ สวนวินกับวาครับนี่ เพิ่นมีร้านกาแฟนำครับนี่
ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้า แซ่บครับ มาชิมเบิ่ง
แล้วเวลาผลไม้ช่วงมันออกมันสุกจั่งซี้ เฮาก็กินฟรีได้แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ย
ให้กินฟรีเลย บักทุเรียนนี่เพิ่นขายเป็นกิโลครับ ซื้อเป็นขาย
คำว่ามันใกล้ๆนี่ตั้งแต่
โอ้ย มันก็สุดยอดโลดแหล้วครับ พี่น้องเอ้ย
เอ้ย สมบูรณ์แฮงครับ
นี่ล่ะ ได้มาเห็นของจริงแล้วครับ บัดนี้ได้สัมผัสของแท้แล้วครับ แต่ว่าเพิ่นรักษาดีเนาะ หญ้าเนี่ยเพิ่นบ่ให้เกิดเลยเนาะ
เพิ่นให้เพิ่นตัดตลอดครับ เพิ่นมีคนงานเบิ่ง
โอ้ ของคุณพี่เพิ่นนี่จักไร่นี่คือจัง
ของเพิ่น 7 ไร่ครับ
ป๊าด 7 ไร่ สุดยอดอีหลีว่ะครับ
ดีๆ พญานาคเจ้าเครื่องมือ
7 ไร่ครับอยู่นี่ ชื่อสวนว่า วินกับวา ว่าซั่นครับ
แม่นครับ วีเขา วีเขา
มีร้านขายกาแฟ
วีเขาได้นี่
นี่ล่ะก็จังว่า
เอาหางสีมาวีเขานะ
อันเนี้ยก็จังว่าทดสอบในเลาะๆ เขตๆ ที่ว่านี่ก่อนในดินทรายในบ้าน ฮู้แล้วว่าเพิ่นจังซี่ เอาใจจังซี่ โอ้ย ฮู้คัก ยาสีบ้าน้ำ บ้าน้ำเพิ่นอยากอันนี้แน่ว่าซั่น ยามแลงๆ มาเพิ่นอยากนอนน่ะนะ เพิ่นอยากนอนแต่เว็นโพด
น้ำ นี่ใบ ได้ใบจังซี่เฮ็ดหน่วยง่าย สวน ได้ใบใหญ่ส่ำนี่เฮ็ดหน่วยง่าย
สวนคุณพี่เพิ่นก็เข้ามาง่ายนำเนาะ มันอยู่ติดถนนใหญ่นำเนาะ มันบ่ได้เข้าไปยากนะ แบบว่า
การยาวมั้ง
อุ้ย
ก็จังบ้านเห็นบ่ โอ้ย บอกบ่ถืกเลย มันภูมิใจหลายนะ
เอ้ย สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
ความภูมิใจของคนที่ทำงานช่วงเกษียณนี่ก็คืออยู่กับกกไม้เนาะ
แม่นครับ นั่นก็พ่อปู่เรา พ่อปู่เรามาเบิ่งให้ เกษียณจากครูแล้วก็มาเบิ่งฟาร์มให้ มาเบิ่งสวนให้
เห็นบ่
ก็มาอยู่จังซี่ติ
นี่ล่ะบ่าวเมืองศรีเอ้ย ก่อนไผสิเกษียณช่วง 40 50 ก่อนสิเกษียณนี่มา
เตรียมตัวไว้
มาเตรียมตัวหาความสุขกับต้นไม้นี่เด้อ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นปลูกได้งามอีหลีบ่ครับ
แม่น
หญ้า หญ้ายือนี่บ่มีเกิดเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีคนสวนอยู่โดยตรงเลยครับนี่ แบบอยู่กับไร่กับสวนตลอดเลยครับนี่
โอ้ย โอ้ย เหลือใจหลาย ข่อยมักหลาย
เนาะ ว่ายามเป็นหน่วยคือสิห้อยอ่อนต้นเตี้ยๆ นี่เนาะ
ห้อยอ่อนต้น
อีพ่อแม่เอ้ย คือสิแบบ
ต้นละ 10 20 หน่วย
เออ
ต้นละอันหน่วยละ 500 ซะเนาะ
หน่วยละ 500
ต้นละ 10 หน่วย 20 หน่วยครับพี่น้องเอ้ย
ใจหลาย
เดี๋ยวบัดช่วงฤดูบักทุเรียน เดี๋ยวสิพามาอัปเดตใหม่ครับนี่
แต่ไหนแต่ไรบ่ หรือว่าที่ซื้อ
ที่พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
แต่ที่ผมก็อยู่ข้างใน
แฟนเจ้าเราเป็นครูบ่
แฟนผมเป็นอันเฮ็ดงาน
หมอ
เป็นหมอ
อ๋อ อยู่พะยูนหรืออยู่ศรีรัตน์
เราอยู่สวนกล้วยครับ แต่กี้เราอยู่นี่ แต่กี้เราอยู่อนามัยใกล้ๆ ที่นี่เรา
บ้านสวนกล้วย
แม่นครับ ตำบลสวนกล้วย เราไปอยู่ตำบลสวนกล้วย
แต่บ้านจันนั่นพุ่น
แม่นครับ
อ๋อ กันทรลักษ์
ครับ ครับ
คือกัน แสดงว่าต้องลงพุ่นติ ขึ้นพุ่นติ พุ่นออก
แม่น
โอ้ ไอ้ผีนอก
แต่เดียวเขากันทรลักษ์น่ะขึ้นทางบ้านเดียงไปเลย
แม่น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 
ไปไปไปเฮาบัดนี้
ใหญ่มาอยู่
ฮู้แล้ว ฮู้แล้วบัดนี้
เอาจังซี่เด้อพ่อใหญ่นายเจ้า เบิ่งกิ่งเขาแต่งน่ะ เบิ่งเขาแต่งจังซี่ล่ะ เห็นบ่ ยามขึ้นมันสิบ่ขัดแม่นบ่
เออ
เอาแต่งไปจักหน่อยเลย
นี่เด้อพี่น้อง ไผมีต้นทุเรียนแล้วแต่งกิ่งแบบนี้นะครับเด้อ เหยียบแบบนี้บ่มีผลต่อความเสียหายต่อต้นตัว
คันบ่ฮอด 100 โลบ่หักดอก
เหยียบแบบนี้เนาะ
แม่นครับ เหยียบสลับกันปีนขึ้นนะ
คันเฮาเหยียบมันจำๆ ต้นมันเนี่ยมันก็แข็งแรงอยู่เด้เนาะ
แม่น
ว่าแต่อย่ามาเหยียบแบบ
เหยียบแบบนี้บ่ได้
เออ แม่น
โอ้ย พ่อใหญ่นายมีจัก 10 ต้นนี่ พ่อใหญ่นายก็บอกว่า
ผ่านแล้วนี่
โอ้ย
ผ่านเลย
บ่บ่นขายบ่ บ่
ผูกคอตาย
โอ้
ผมว่า
โอ้
ผมว่าผมสิล้อมขายอยู่เด้ ต้นใหญ่แน่นี่
เออ
แต่บ่รับประกันได้ว่าผู้เอาไปสิเอาไปเฮ็ดเป็นบ่
นั่นดีล่ะ มันมีปัญหานี่ดีนี่
มันผมปลูกไว้ถี่โพดนะ มันจอดกันแล้วแนวนี่แหละ
เออ
นี่มันจอดกันแล้ว เพราะว่ามันสิเอาออกต้นกลางต้นกลาง
มัน
อยู่แปลงอยู่ลุ่มนะ
มันต้อง
แต่ว่าคันไปนั่นคนคันแม่นคนหดน้ำดีนั่นบ่ตายดอก หดน้ำดีเบิ่งแมลงดีคือยังว่าเบิ่งต้นน้อยนี่บ่ตาย แต่ว่าคันคนเอาไปแล้วว่าต้นใหญ่ปล่อยถิ่มก็ตายคือเก่า
เพิ่นบ่ให้น้ำกระแทกต้นมันแม่นบ่ให้ระยะส่ำนี้แม่นบ่
ก็หากมันไกลเลยนี่ครับ
ระยะ2 เมตรแม่นบ่นี่ น่าจะ2เนาะ
แม่นครับสองจากต้นแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่น
น่าจะ2นะ เพราะว่าแขนหนึ่งประมาณแม่นแม่น
ประมาณ2 เมตร
นี่คือต้นใหญ่แล้ว อันเฮาวางไปต้นน้อยแนวนั้นเฮาก็ยังต่อออกมานะ
แต่ว่า
เฮายังเอาหกต่อแยก
โอ้นี่
นี่
น้ำเพิ่นเด้
นี่ครับ ระบบน้ำของคุณพี่เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่
โอ้ยเหลือใจหลายเฮ็ดจังได๋ชีวิตข้าราชการช่วงเกษียณนี่ก็สิอยู่กับต้นไม้เนาะครับเนาะมีกล้วยมีต้นไม้มีพืช
เดี๋ยว
กิน
ฤดูหมากทุเรียนออกหรือว่าเป็นหมากเงาะเป็นหน่วยสุกเฮาจังค่อยมาเที่ยว
เนี่ยนี่ไปมึงนี่ของไอ้เพิ่นสิเอาหมากพี่นานั่นบัดนี้ไปมึง
ไสล่ะ
นั่นนั่นนั่น
นี่ต้นนี้ผมว่าปีนี้ผมเกี่ยว
ไสครับ
นี่มา
โอ้นี่บ่
ปลูกพร้อมกันแม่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 นบ่เลยบ่
แม่นครับพร้อมกัน
แต่ว่ามันก็สิมีต้นสมบูรณ์เนาะ
ต้นได้กินปุ๋ยดีต้นบ่ค่อยได้กินเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายนะ
โอ้ยพ่อใหญ่นายเหลือใจหลาย
คือหอยตรงเลงอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
พันสอนแดงว่านี่
นี่ว่าสิเอากิ่งว่าสิเอาจักปีนี้สิเอาจักสามหน่วย
ปีนี้นะ
ต้นนี้เดี๋ยวปีนี้สิเอาจักสามหน่วย
เพิ่นมีวิธีเอาแม่นบ่เพิ่นมีวิธีเฮ็ดแม่นบ่นี่
ตามต้นน้อยนะครับเห็นบ่
อืม
เขาต้องไปฉีดยาเร่งยาหยังบ่
กับบ่ต้องฉีดยาให้ปุ๋ยซื่อ
ให้ปุ๋ยซื่อๆถ้ามันออกก็คือบ่ต้องไปบังคับมัน
โอ้
ๆแม่น
แต่ว่าเฮาเก็บไว้แค่สามหน่วย
แม่นคันออกเกินคือดึงถิ่ม
ห่วย
เกินในยันต้นมันอันนี้เนาะ
แม่น
คือผู้สาวออกลูกยากนี่ล่ะ
คันซั่นเดี๋ยวปีหน้านี่จองไว้หน่วยหนึงเด้อต้นนี่
เดี๋ยวต้นนี้แม่นบ่
แม่นสิเอาต้นนี้ล่ะนี่
ข่อยสิเอาต้นนี้แล้วเมื่อนี่ ตอนนี้ก็มีหน่วยครับพี่น้อง
โอ้โอ้ยพอใจหลายครับมื้อนี้ได้มาชมสวนทุเรียนครับนี่
มาเบิ่งข้างในนี่เนี่ยต้นนี้ก็สิเอาหน่วยได้ที่หน่อย
โอ้เขาทาแฮงว่ะ
นี่มันบ่ค่อยได้แต่งกิ่งนะคันได้แต่งกิ่งมาแต่น้อยเลยมันสิงามอยู่นะ
โอ้ยได้ส่ำนี้บ่เนาะพ่อใหญ่นายเนาะ
อันนี้ อันนี้ตะกี้นั่นต้นบกฮวงมันอยู่นี่นี่เงา
อืม
มันบ่ได้เอาออก มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นแนวนี้
ตอนแรกพ่อใหญ่นายก็สิเว้าฟังเด้อพ่อใหญ่นายบ่ได้หลงมักเกี่ยวกับต้นทุเรียนเด้ พอได้มาปลูก พอได้มาศึกษาเพิ่นมึงแล้ว เนี่ย พอดมันคือต้นบักงิ้วนี่เนาะ
นี่ล่ะครับ เพิ่น
แมงมะลิมัน
ให้คำปรึกษาได้ครับนี่
แม่น ก็เลยว่า เออ คันปลูกยางพาราต้นหนึ่งมันก็ราคาส่ำกันกับ สูสีกับต้นยางอันพาราเนาะ ต้นทุเรียนเนาะ
แม่นครับ
ต้นนี้ต้นเดียวก็ยังว่ามีหมากได้ แต่ว่าปลูกยางต้นเดียวมันได้กระโปเดียวมันก็ไปขายไผล่ะ
นี่
โอ้
ต่างกันเด้อครับเด้อ พืชพันธุ์ก็ได้
ตำลึงขึ้นนี่ครับ มันบ่ค่อยได้เข้ามาโดนแน่นั่น ฮอดแนวปั๊บเลยดึงมันนี่หัก
แม่น
โอ้ เข้าท่า ไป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  ฮู้สูตรแล้วบาดนี้
อันพ่อใหญ่นายเด้อ สามีสองต้นนี่ก็ได้เงินเท่าไหร่ล่ะนี่
เข้าท่า เข้าท่า
10 ปีขึ้นไปก็ไปต้นละ 20 หน่วยเนาะ
จักหน่อย จักหน่อยก็สิเอาบักพร้าวออก
นี่
แต่กินหน่วย กินหน่วยเท่ากันจักปี 2 ปีจังสิเอาออก
อันบักพร้าวน้ำหอมมันน้อยๆ โอ้ เขาว่ามันสิพาดวงมา
นั่นติล่ะ ยาวเลยครับพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ สวนทุเรียนครับนี่
นี่จะได้นี่
สวนวินกับวา เพิ่นมีฮ้านกาแฟไว้รับบริการลูกค้าเลยครับนี่ กาแฟสดเพิ่นก็มีครับนี่ กินกาแฟเย็นๆ กินหมากทุเรียนนำก็ได้ครับนี่
เพิ่นชื่อว่าสวนหยังของ
วิน วินกับวา
วินกับวา
แม่นครับ
นี่ละ เดี๋ยวสิมานั่งยามสวนบักทุเรียนหมากเพิ่นหน่วยนี่ โอ้ย มานั่งกินกาแฟเพิ่นเนาะ
กาแฟก็มีครับ
แม่น
กาแฟสดแม่นบ่
กินกาแฟสด
อู้ย
เหมือนกับอยู่ในป่า
กินกาแฟสดชมสวนทุเรียน
แม่น กินกาแฟสด แล้วก็เฮามาเบิ่งสวนทุเรียนต่อเลยครับนี่
เอาครับ
ชมได้ครับ
นั่นๆ เอาตัวมันบ่ทันโลนน่ะ บ่ทันเน่าน่ะ มันยังหน่วยมีใน
บ่สิไปเอาเม็ดเพิ่นคือสิได้ยาวส่ำกันอยู่นะ ไว้ปลูกเป็นฮ่มของบักทุเรียนนี่ พอสด
ห่มแล้ว ห่มแล้ว ส่ำใดส่ำหนึ่งเอาออก ผมเอาออกแล้ว มันหน่วยสุกมันโลนลง มันเกิดได้รุ่นนี้
โอ้
แต่ว่ามันเป็นจังซี่นะ
มันเกิดโล หน่วยใดที่ว่ามันเป็นตาแนวครับ มันลักเอาแนวจากคนนี่ล่ะ อุ้มเอาเด้อ อุ้มเอาเด้อ อุ้มเอา
นี่ล่ะครับ บริเวณสวนเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อนี่ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่
ไป หลุดเหรอ
ระบบน้ำเพิ่นมึงเด้อ
เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้